ลองทำขนมชั้นแบบไม่นวดเนื้อขนมชั้นนี่ก็ยังเหนียวนุ่มอยู่นะเพื่อนๆแต่ในสูตรเนี่ยก็มีการเพิ่มแป้งไปอีกหนึ่งชนิดก็คือแป้งถั่วเขียวและพอไม่ต้องนวดแป้งเนี่ยสูตรนี้ก็ทำง่ายเลยเดี๋ยวเราจะแบ่งหัวกะทิออกเป็นสองส่วนส่วนแรกเนี่ยเราจะนำไปผสมกับแป้งที่เตรียมไว้ใช้ตะกร้อมือคนแทนการนวดสักสิบนาทีอีกส่วนหนึ่งเราจะนำไปตั้งไฟเบาเพื่อละลายน้ำตาลและเกลือส่วนเนี่ยไม่ต้องเคี่ยวนานนะเอาแค่พอน้ำตาลละลายแล้วค่อยนำมาผสมรวมกับชามที่เราผสมแป้งไว้เท่านี้เราก็ได้แป้งขนมชั้นที่พร้อมจะนำไปนึ่งแล้วเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้จะเทขนมชั้นเป็นสายรุ้งต้อนรับเทศกาลไพรมันเราจะเทเป็นชั้นบางๆแปดชั้นแปดสีโดยแต่ละชั้นเนี่ยใช้เวลานึ่งประมาณห้านาทีนะแป้งขนมชั้นเนี่ยเวลาสุกเขาจะใสนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองมาตัดขนมชั้นดูว่าติดกันดีไหมแล้วสามารถแกะเป็นแผ่นได้หรือเปล่าแล้วแน่นอนถ้าเห็นคลิปเนี่ยก็คือทำสำเร็จนะเพื่อนๆตัวขนมชั้นเนี่ยมีความเหนียวนุ่มแบ่งชั้นกันดีแล้วขึ้นชื่อว่าขนมชั้นเนี่ยก็ต้องสามารถลอกกินเป็นแผ่นๆได้และขนมชั้นของเราเนี่ยก็สามารถลอกกินได้และยังมีความเหนียวนุ่มไม่แห้งกระด้างด้วยนะเพื่อนๆสูตรเนี่ยทำง่ายใครที่เริ่มทำขนมเนี่ยต้องทำได้แน่นอนถ้าเพื่อนๆคนไหนทำในปริมาณเยอะๆเนี่ยก็สามารถคูณอัตราส่วนได้เลยนะลองทำตามสูตรที่เราให้ก่อนก็ได้จะได้รู้ว่ารสชาติเนี่ยชอบหรือเปล่า